สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแบรนด์ Rising Sun มาให้ชมนะครับ ตัวที่มัน fade แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลายตารางนะฮะ ทรง ไทวันนะครับ แต่ว่ามีสองกระเป๋านะครับ กระเป๋า อยู่ด้านในอีกใบหนึ่งนะครับ จะให้ดูสีเก่านะครับ สีก่อนที่มันจะ fade มันจะเป็นประมาณสีนี้นะครับ นะพอ fade แล้วจะเป็นสีแบบนี้นะฮะ ต่างกันเยอะครับ เฟดมันคือการซีดจางนะครับ ไม่ว่าผ้า หรือวัสดุใดๆ มันก็สามารถเฟดได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไป นานแล้วนะครับ เป็นของน้องชายผมที่เป็นคนใส่นะครับ กระดุมครับ กระดุมยังไม่มี แตกหักหรือหลุดหรือขาดเลยนะครับ ผ้าก็ยังไม่เปื่อยนะครับ ผ้าก็ยัง ผ้าก็ยัง ปกติเพียงแต่สีมัน สีมัน drop ลงไปเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคนชอบก็จะดูว่ามันเอ่อดูสวยมีคุณค่านะ คนไม่ชอบก็ดูว่ามันสกปรกเป็นธรรมดานะครับ มีคนรักก็ต้องมีคนไม่รัก ตัวนี้เป็นไซส์ ไซส์ M นะครับ เทียบเท่าก็อกสามสิบแปดนะครับ เทียบเท่าแจ็คเก็ตสามสิบแปด มีรายละเอียดเหมือนเหมือนเอ่อ เป็นตัวเขียนนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีทุกตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เปิดด้านในไม่รู้ว่ามีกระเป๋านะครับ Made in ยู เอส เอ ครับ เหมาะสำหรับอากาศร้อนนะครับ การตัดเย็บของ Rising Sun นี่ผมถือว่าอยู่ระดับต้นๆเลยนะครับ เนียบครับ ตัดเย็บได้เนียบมาก ผมเคยมีแจ็คเก็ตแคนวาสของ Rising Sun อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนั้นผมใช้งานจนมันขาดไปแล้ว แต่ว่าผมก็ให้ไปให้ลุงรูดี้ไปนะครับ ไป ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์เขานะครับ ให้ไป ไม่รู้ว่าเขา <laughs> จะยังเก็บไว้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันตอนที่ผมให้ไปมันขาดตรงข้อศอกหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับใครมีผ้าสไตล์นี้หรือว่าแจ็คเก็ตแบบนี้นะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ ว่ามันเฟดแล้วมันจะออกมา ลักษณะนี้นะครับ จะให้ดูด้านหลังมี belt หลังเหมือนกันนะครับ พวกฮาร์ดแวร์เอ่อพวกกระดุมพวก belt หลังยังไม่มีปัญหายังไม่มีการฉีกขาดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ขาดสักรูเลยนะครับ ก็ถือว่าทนใช้ได้นะครับ ผ้าก็ไม่เปื่อย อันนี้ซักแล้วนะครับ แต่ว่าสีมัน สีมันไม่ออกเอ่อสีมันถ้าใส่น้ำยาฟอกฟอกขาวมันถึงจะออกนะแต่เราไม่ทำแบบนั้นนะครับ เราจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะ สวยอยู่นะครับ พวกคนที่เล่นเฟดยีนเนี่ยครับเหมือนชนกลุ่มน้อยนะครับ คนที่รู้จัก ว่าเราทำอะไรเนี่ยน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะมองว่าเราบ้าๆบอๆนะฮะใส่เสื้อผ้าร้อนๆหนาๆ แล้วก็ดูสกปรกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้แล้ว เรา เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ต่อให้อธิบายเขาไม่เข้าใจหรอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ